โอ้หนทางไปเรื่อยเลยนะ เว้นออกก็ได้
ตะเวนออกตะเวนตก
มันจะเสียง คือกัน
เดือนจักปีมึงเดือนมึงนะ
เศร้าเก้า
สักเก้าปีอ่า
เจ้าเอาเอาเอาผัวอายุจักปี
อ่า ได้ผัวจักคน
เอาผัวอายุสิบแปดมันบอก
ได้ผัวผู้เดียวมึงมันได้หลายคนได้กรรมได้
เอาผัว ได้หลายแล้ว
มันคนงามมันได้หลาย
จำ
อย่าบอกได้ผู้นี้ผู้สุดท้ายตีหรือว่าเอาเจ้าใหม่อีก
สามผัวแล้ว เอาอีก เอาอีก
เอาอีกว่ะ <laughs> ดอก กาตะไคร้สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BaoThambanna เก่าทุกคนเลย สบายดียามเช้าทุกคน เช้าวันนี้ก็อากาศคือเก่าทุกคนครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนจะตกแต่ก็เหมาะในการเพาะปลูกยางพาราทุกคนเลย มันนี้ก็เชียนขนยางไปอีกมันนี้เลยแต่มันนี้เอาคนไปซอยมันนี่นะ เฝ้าแม่น้ำหวานโทรมานำแล้ว <laughs> ไม้ไว้ได้ว่าเขาดำหน้าบนนี้ปลาได้ว่าเส้นงานเข่าอยู่แล้วทุกคนเลย ตอนนี้ขนเบี้ยยางขึ้นรถทีบลอยแล้วถาแต่น้องสาวมาแต่ตลาดกินข้าวกินน้ำกับพากันออกเดินทางคนเลย ใน ส่วนปุ๋ยเขาก็ปุ๋ยใส่ห้องพื้นนี่ก็ ยามฝนตกก็ใส่พยางนี่ ยางคนไปประมาณร้อย ร้อยเวียคนเลยเอาไปส่งเขาเลยก็ค่อยกลับขึ้นมาแก้ใหม่อีกนะคันที่แก้ไปหลายไปเดียววุยคนวุยมองขี้ ก็เลยเอาไปซ้ำนี้ซะก่อน ยางเป็นพันยางหกศูนย์ศูนย์คนเลย นี่น่าจะบ่แม่นหกศูนย์ศูนย์ยอดดำดอกเพราะยอดมันเขียว <laughs> บ่ฮู้จักไปเรื่องยางคนเลยใครฮู้จักเรื่องคอมเมนต์บอกกันเด้อ ปลูกกับปลูกยองงีเด้อนี่ได้ ฮะ แต่กินข้าวกินน้ำแล้วค่อยออกเดินทางคนเลยหาน้องสาวมาแต่ตลาดก่อนซื้อน้ำมันใส่รถไถพร้อม ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถ มาเร็วเร็วเร็วเร่งมือเร่งมือ พร้อมออกเดินทาง เออมื้อนี้ มีผู้ไปซอยหลายมื้อนี้ส่งจะแล้วไวดอกมื้อนี้นะ
มีแต่เด็กน้อยมีแต่เด็กน้อย
โอ้ มีแต่เด็กเล็กเด็กน้อยและเฮ็ดเวียกไว
เยอะมันสา
<laughs> ไปได้ขึ้นได้ไปแล้วได้
เยอะมัน
สู่ไปนั่งอยู่หั่นได้
มาหนักก้นเนาะ ใหญ่นะ
ไป
ได้รถยัง
หนทางเขาจะเป็นอะไรบุแหละใครแต่หลายคนอยู่ ไปเราเดินทางกันเลยครับไปเนี่ยโอ้หนทางไปเรื่อยเลยนะไป ไม่ได้ขี้ต้มหนทางกะ เอาแล้วรถคาตัดทางระบาดเนี่ย เอ้ยข้าดูแท้เอกนี่ เอ๊ะป่าคนหลายหามเลยสิพยานเด้อ เอาในได้ที่คาบาด <laughs> หามเฮเลยคนหลายเนาะอ่ะหอดแล้วหอดแล้ว คนนี้นี่กินลงก้อนเขาใหญ่รถไปอีกจังน้อยหนึ่ง
อืม
เอาเครื่องลง
ว่าจะกินเขาอยู่นี่เลยจังหง
เออมึงอยู่โฮมกกไม้นี่คือเก่าแล้วแล้วจะเขาจอดคนเครื่องลงก่อนนะ
มัน เนาะ ลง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 
เกือบไปตาเว้ย
มันถึงจะยามเนาะ
เอ็ด
ตาเห็นไม่ได้กัน
เกือบมันตกกลางทางบ่
บว่า
ตัวเมียวะ
คือว่า
บ่
คือไผ
คือว่าบริมีหู
กูไม่กล้า ไม่หูเมียงนะ
เออจะมันเฮียจังได
เดี๋ยวนั่นแหละบอกว่าลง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 ไปลงไปลงไปเก็บเครื่องลงแล้วมึงจะเศร้าเอาเครื่อง
ลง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  เออเก็บเครื่องลงแล้วก่อนหับเครื่องลง
ตาแก้ไว้นะ
ไปเก็บเลย
ขนเครื่องของลงไป ไว้พุ่นละห่มกกไม้พุ่น มองไม่ห่มพุ่นละเพราะเย็นเนี่ย
นี่ไงตามใหญ่น่ะ ก่อนบัดนึง
เด็กน้อย กำลังใหญ่เด็กน้อยกะอย่าไปอย่าง
เดือนเดือน
จะคอยได้แล้วมันหักเด้อเอาไปแปะลงพื้นดินเจือได้มันหักมันเนี่ย
เด้อเออน้ำ ปุ๋ยยังไม่ใส่ซ้ำนี่
รอดเลย
พี่ได้เออพี่พี่พี่ลืมลืมเตะเลยเนี่ยนะ
ฮะ
เตะเขาถิ่นด้วย
อ่า
เอ้ยไปหลานไม่ไปลูกเห็น
คน โอ้
ไปเลย
เขาลูกหลานมาซอยคนเลย วันนั้นเขาจะมาเองเขามันมาใส่งานเด็กด้วยคนเลย เขาอยากมาเอง พอหมู่เขามาหลายเลย เขาซื้อว่ามวนเด้อเขามา <laughs> ซอยคนจะได้แปลอีกเถียวนึงเขาลงบทซะก่อน
เออทำเลย
ฮะ
ตางเลยบอก
เออปินตาคิดตะเวนออก
ปิ้นไปเนี่ยอะไรกันเถอะเลย
เออตะเวนออกก็ได้
ตะเวนออกตะเวนตก บุทาใส่เสียม
เออแน่นๆรถ แน่นๆเน้นๆเน้นๆลงคักรถ คันบนแน่นมันอยาก เสร็จเลย
บอกคนที่ได้เพราะว่าลูกเรื่องนี้
ฝนบ่ได้ใส่นั่นเลยฝนบ่ดังว่าใส่เลย
มันบ่คืออะไรนะ
บ่ได้ใช่เหรอ
เจ้าโหยเลยซะ
ถม ถมลงก่อนหน่อยหนึ่งเด้อสุเด้
ผมลงกันหน่อยหนึ่งเด้อเดือน เออ
อย่านปุ๋ย
ลุ่มก็ละเนาะจังใส่
เอ อย่านปุ๋ย
มัน
หักแท้ปุ๋ยด้านใส่ถึงหักแท้นะ
ห้วยเทิงเอาปลูกนี้ได้แล้วคนที่ด่านห้วยเทิงอีก
อ่า
ยังบ่เข้าเห็นเพิ่นเอ็ดเอาเอาอันนั้นนะห้วยเทิงอีกเลย
เออแล้วเราก็โหยเทิงอีกนำ
มันเถอะ มันเผือพาเห็ดเนี่ยนี่ปวกมันก็มาหุ่มทั้งเทิงหมดแหละ
นี่บ่นำ
ฮะ
บัดแล้วเราเอาปุ๋ยเอาลีด้านหันโหยยังเทิงมานำ
มื้อใดห้วย ห้วย
มื้อใดก็ได้โหยมื้อนี้ก็ได้โหยน้ำเทิง
ปลูกแล้วเราโหยเลยว่าน้ำเห็นอันหญ้าแค่นั้น
ปลูกแล้วเราโหยเลย
ปลูกแล้วเราเอาเอาปุ๋ยแดงอันปุ๋ยนั่นนะโหยเทิง
ปุ๋ยเขียวๆนะปุ๋ยเอาลีด้านนะ
โหยอีกค่ะได้จังโหยอีก
เออแล้วจังโหยก็ได้ปลูกก้อนก็ได้
พอดีด่าน โห้ยอ้อมเทิงมันปวกจังบ่เจาะ
อ่า
ไปทางลุ่มมาจากทางลุ่มกับป้องกันไปทางลุ่มก็บ่
แม่นเลยปวกมันต้องเข่าแต่เทิงแล้วเนาะ ปะมันลงพื้นดูดพื้นมาเนาะ <laughs> มันต้องเอาแต่เทิงเลยลงไปปวกกะ
พ่อบ่สารบ่พ่อซื้อมาอีก
บ่พอซื้อไหมโหยโหยบ่ได้โหยหลายนะโหยเจ็ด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 ในเดียวนะ
ต้องสองถุงนะสองกับ
สองถุงเลย อ่าเด้อ จนเหงาคนเลยมารอบที่สอง ตอนไปใบทายทุกคนได้เบิ่งซะละ รอบที่สองขนมาประมาณหมองสองร้อยสองร้อยเบี้ย เขาปลูกถ่าแล้วแหละ ร้อยหนึ่งนะนอนนอนถ่าจนเมื่อยนอน แล้วถ่าแต่ดนแล้วแต่ดนละ อ่าไหวแท้
เจ้าผุยก็หักพุ่นเลย
ใส่ปุ๋ยฮอดพุ่นละอืม น้ำฝนจะบุเมื่อยไปแล้วมีมูซอยหลายเหมือนเนาะ <laughs> เมื่อยบ่ต้ามันกะ
เมื่อย
เมื่อย <laughs> คนแค่ ปีเดต้า คนแค่นี่คนนี้จักปีได้ต้ามึงนะ
สิบสอง
สิบสองปีอืมสิบสองปีซ้ำกับน้ำฝน
สามคนนั่นแหละ
แต่น้ำฝนสูงกว่านี่เตี้ยนี่ <laughs> อ่ะขนมากองไว้ลุมนี่
น้ำน้ำมัน
ค่อยๆเด้อค่อยๆขนลงเด้อจะได้มันสิหัก อืม พักผ่อนกินน้ำกินในก่อน เขาคนเบี้ยอย่างลงเปียวอีกคนนี้ <coughs> แก้ประทันเขาเลย ก็มันมันทางไก่แน่กันจะมาฮอดแล้วก็ทางยากแน่แก้หลายบ่ได้ เที่ยวหน้าน้ำหวานเปลี่ยนบ่น้ำฝนไปบ่ ให้น้ำฝนไปขนน้ำหวานพักผ่อน เปลี่ยนกันไปขนเบี้ยอย่างขึ้นรถคนนี้ ดังไฟอยู่กินเข่ากันคนนี้ อยากเข่าจนเส้นทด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 เลยนี่ เจ้พนทาบุกพวกละ อู้
แล้วว่าเหลียหน้ามันยังไม่
จนเส้น
เก่งกันวะ
หอดเถิด
เส้นแล้วมึงเนี่ยกูสั่น
เก่งกันวะ
สองร้อยแป๊บเดียว
ทดทดเลย
เดี๋ยว
เหมือนเบิดขุมไส้แล้วนะ
ฮะ
ขุมเบิดแหละ
ยังมีผมอยู่
มีกับเบิดจะบ่เบิดเด้ออย่างเอาแกมา
คุกก้นเอา
ได้ได้ก้นเอาแล้วบัดนี้
เออก้นเอา
ก้นเอาซาเบิดขุมภรรยา
เออก้นจำซาบทสองร้อยเนี่ยนะก็เศร้า เศร้าแล้วก็
บอกได้มันใกล้เสียออกอย่าลืมเสียได้หมอนหกหกนะ
เมื่อ เออเคลียร์ตลอดนะ
อืม
ให้เจ้าอืมซีดเสียเลยอืม
อืม ใส่เขาอยากขยาเขาบ่ได้จำถือกกมันเขาเกี่ยวนะ
อืม คนเอ็ดกินเขาบ่ได้เอ็ดกินได้เขาแต่งแก้วกินส้ม
นี่น้ำแกง ที่แกงหน่อไม้กินมานี่
แกงก็มานี่โป๊ะ
บ่มีข้าวเบื่อ
เขาเบื่อกับ
แกงหน่อไม้มานี่ นี่ เดือนไปใส่เออ น้ำแกงหน่อไม้ใครดมาครบเนาะ
โอ้
นี่กูเคี่ยวบ่มีได้นี่ได้
บ้า
เออซื้อมาครบ
เสียงพ่อ
อืม
เราถ่ายคลิปมึงไหม
เห็นได้กินบ่มึงกะฮะ กินส้ม บู๊ยคือว่าเฝ้าเห็นกินข้าวพอกินส้ม กูเลยอยากข้าวจะทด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 เลยนี่นะ
เดเซฟนะ
ก็อยากคือกัน
อืม
อันนี้เด้
อ่า ปาดมาส่งมากินนาทีนี่หิวแห้งนาทีนี่นะ
เขาล่างอ่ะพี่เนาะสาสาเลย
ห้ามรถ
เขาล่างแล้ว
เขาล่างเลยแหละเกียงงามปะนั่น เขาโบล่างโบงามปะนั่นดอก ต้มสุกแล้วใส่รถ
ต้มสองสายน้ำ
เสียเลยเนี่ย
ถอกซะเลย โอ้แกงหน่อไม้มื้อนี้
กินแต่ดอกไม้ได้มื้อนี้นะ
หน่อไม้หาวานนี่แหละนี่กะ
ดอกไม้หาวานนี่นี่
อ่า
หมอต้มแล้วจืดอ่ะ
ต้มจืดแต่คืนนี่อืม
ไม่
อ่า อาทิตย์นี้หิวแห้ง
เซฟได้ไหม ต้มได้
อืม
ประเด็กประเด็ก
มา
เด็กถุงเตะ
ประเด็กใส่ตำล้างประเด็กนะเพราะว่าฉันไม่กินประเด็ก
ไปไปไป
นาทีนี้หิวกินยังก็ได้ทุกอย่างอ่ะ
ปากเขาใจ
อืม อืม
บ่เค็มบ่
จางบ่เพิ่มเกลืออีกบ่ฮะ
อืม
พอดี ไม่มีน้ำตาล บ่มี
ใครคือบ่กินบ่ลุก
เพชร มาไม่เท
มึงทำมา
ใส่หลายๆแล้ว เออมาข้าง หมอพูดจะเอาใส่เลยนะ ข้างลุงค่ะ
อืม
เป็นโรคน้ำตาล
นี่ก็แซ่บแล้วแหละ
อ่าไปหา
ถ้าเขาไหม้เขาเมื่อยหิวเข่าแห้งเนี่ย
เดี๋ยวไม่ไปเดือน ไป
อืม
พักขาเลยอันนั้นนะคือพักขาเลยนะ
มีแต่เด็ก
โมเมน ทันที
อีเดือนใช่ละ
ไปเจ้า
ไปหาน้ำใหม่บ่
เห็นเด็กพักอยู่แหละ
อืม
นี่จะเสียง
ฮะ
ไปภาษาคน
คุมไฟใส่คุมไฟใส่ ญาตินะเห็นอีเดือนกูเห็นผู้บ่าวเธอนี่ดึงไปแล้วท่านดอก
อัดอัดตัวมันเป้าไฟ <laughs> ซบแหลมปลอด
แต่ขาวมันใส่ครีมหนาขาวมันนี่มันหาหลักลมบ่าว <laughs> เดือน
ตอนสี่เหลี่ยมตอนสี่เหลี่ยม
ไปแล้วบักแสงทองไห่แล้ว
ซอยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ลมเบาจีน
ลมบ่าวจีนเนาะ
เด็กอย่ามาจ้ะ
กูได้บักแสงทองไห่เงือกๆแล้วมันแห่งจำศีลอยู่
ตัดบอกตัดถอด
อ๋อ เดี๋ยวเราสับน้ำมันปลาเหลื่อมได้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด ในเครื่องปรุงเครื่องปรุงใส่แกงหน่อไม้
มันใส่เอือก
โอ้ยมีแห้งแล้วมันกินสมเขาใส่กัน
ผู้สาวเอือกโอ้
กินสมใส่แล้วมีแห้งนะบัดนี้บ้าจนเส้นมันยาอย่าเข่านะ เทินมะม่วงเขาเบิดหามาก อยู่เออ เออ
เขาบ่
ให้เดือนคุ้มหม้อเดือน จัดการมึงให้มันเต็มที่มึงนะ
หน้าที่ตำรวจแฟมอ
แม่กับลูกซ้ำกันอันนั้นแม่อันนี้ลูก
เอาแต่อายุสิบห้าปี
คน คนแกะสิบสองปี
บอย
ยังน้อยๆหนึ่ง
ถามดูเจ้าจักปีแล้วสิ
นี่ ถามแล้วสิบสองปีน้อยๆหนึ่งน่ะ อันนี้ก็น้องมันน่ะน้องมากันน้อยๆนะ
อีเดือนนะนะเจ้าตอนเจ้าเอาจักปี
อ่ะ เดือนจักปีมึงเดือนมึงนะ
สาวเก้า
สิบเก้าปีอ่า
เจ้าเอาเอาเอาผัวอายุจักปี
ได้ผัวจะคน
เอาผัวอายุสิบแปดมันบอก
ได้ผัวผู้เดียวมึงน่ะ
สิบแปดแล้ว
บ่สู้อีกำดอกนี่อีกำเนี่ยมันได้หลายคนได้อีกำได้
เอาผัว แปดหลายแล้ว
มันคนงามมันได้หลาย
จำ
อุ้ยหมด
สามผัวแล้ว
อย่าบอกได้ผู้นี้ผู้สุดท้ายที่หรือว่าเอาเจ้าไม่อีก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกว่ะ <laughs> ดอกตายแล้วเฮ้ยลึกก็แล้ว
อยากใกล้ ของเท่แล้ว
เอาทั้งเครื่องหมดเอาทั้ง
อันนั้น
เอาอีกอยู่
เอาอีกอยู่นี่
เอาบ้านนะผู้
กะลับ กะละมึงกะละกาไปรอดอยู่บนนี่เนาะห่านโทรนำนี่นี่
เฮ้ยันแม่นอยู่ได้ บ่มันตกนี่บ่ได้ตัดได้
ไฟนี่ก็บ่ฮ้อนบ่ดูเอา คนเดือน
เป็นที่ได้กินย้อนบ่
เส้นน้ำหลายพอตี้นี่
น้ำหลายเท่าหลายบ่บ่หลาย
อ๋อ
น้ำในเดียวนะ
บ่หลายบ่หลาย
บ่หลายบ่
บ่หลายใส่ผักใส่หยังกันดิ
หลายแล้วสดโกโก้แล้วสำนินนั่น
อืมใส่ผักใส่หยัง แต่มันพร้อมธรรมดานะ
เล็ก
เออเขามีหุงต่ำ
เรามา
งวดหนาก่อน
อันนี้นั่งค่ะการเป็นห้าเป็นนายเลย
มือสุดท้ายก่อน
ใช่รักสุดตาย
กินมื้อนี้ตายอย่างน้ำเสียวเลี้ยวมื้อนี้
ถือออกเพชร
บ่แล้วมันนี่นะ
บ่คันเจาะ
ใส่ผักขะพร้อม
มาเด็ก
แกงหน่อไม้มันจึงหอมดี
ผักค่ะ
ผักขะหรือว่าชะอมบ่ หลายแนวอื่น หลายอย่างบางคนผักเน่า ฟดที่หม้อนะ
บ่บด
ฟด
เบเบ้
กดใส่
ฟดแล้วฟดแล้ว ใส่หรือบาดนี่แหละ โอ้คือนั่นนี่แซ่บอยู่แล้วมีเห็ดเมียงพร้อม
เห็นคือกัน
อืม
เนี่ยนะกู
โอ้สำสีกินบาดนี่
ย่ามันไม่ มันเป็นนัวตื้น
ปลาแดกดิ
ไปแดกเปล่าไปน้ำ
เป็นนัวใส่พอบ่เกลือนี่
แต่พอแล้วจะซิบมันก็ได้ห่วยเค็มซะเลย
ที่มันก่อนบอก
ให้มาเข้มกินได้
ไอ้ตำลังอันนี้นะ
ใส่กำลังบ่
อืมตำลัง
เป็นไง
เข้มปะ
เสียบหอยยัง
แซ่บ
แซ่บหรือยัง
แกงหน่อไม้
โอ
ไอ้
ธรรมชาติ
้แกงหน่อไม้
เอาใส่แล้ววะนี่นะ
จะว่าเกือบเต็มหม้อใหญ่หนึ่ง
ยังยังใส่ไหม ใส่เสียบเข้า
อืม
อ้ามจะอร่อย
ขาดไม่ได้ปลาแดก
ขาดบ่ได้แล้วขาดแปลกกับนัวเนาะ
โอเคไปนั่งครับพี่ เดี๋ยว ผมบอกจะได้คนที่หอม
อืม
หอมแล้ว
หอมแล้ว
นั่งตั้งมันนั่งตั้งไงนั่งลุ่มอะไร พอเลยทำมันแหละ ป้าอะไรตุ้ย
<laughs> โด
หลายตุ้ย
เอาเข้าเส้นละลายไป
เห็ดแน่
เผ็ดแนว
คมอ้วน
เกลือเลย
บัว
น้องสาวผมบ่กินปลาแดกเพิ่นนะคลำปลาแดกก็เลยตักออกก่อน
น้ำเอา
แดกน้ำหลังอ้าว
เซ่พ่อ น้ำเลยบ่เอา เบาพอละ
บ่มักน้ำใส่หลายก็โดนเต็มหม้อหนึงน้ำกะ
อะไรตอน ปะขะเนี่ยที่ผม มาใส่หดอันน้ำ เอาไปปะขะเบา
อ้าว
โอ้เทใส่เลย
โตลงเลยเดือน ปลาแดก
ทอดน้ำล้างมือ
อู้
อืมสามไหม
จานมูมากินเค็มได้
เดี๋ยว อันนี้ อืมเพื่อนแล้วก็คนก็เกลือ
เออ กินอีก มันน้ำหลายโพดปะใส่กระยา
ทีมกันยังทายเอาหน่อย
อบไก่
หิบซิมหิบซิม
เป็นคนดังและเอ้ยเดินนะ
ชิม กินแข้งกินแข้ง
โอ้เจ๊คุณไปกินพุทธเจ๊คุณฟ้า
เป็นไงแซ่บบ่บัดนี้
เต็มแล้วเขาบ่ได้แล้ว
อ่าน ตักตักตักบัดนี้นะ
เอาปลาน้อยมาใส่ เขานอน
กับปิ้งปิ้งไก่พร้อม
อันนี้ข้าวนาเซงเนี่ยนี่ใช่ไหม
ปิ้งปีกไก่
โอ้ยบังทางเขาหันงับไปงับไป
อื ม
บูกินหน่อยแฮะโอ้กินได้ยันตุ้ย
เลย ลดน้ำหนักอยู่
ปงปงเดิน
เบิ้งเอาไข่เอฟเข้าท่าแล้วเนี่ยเดือนปลาดุกป้อง ซุกบ่ป่งเนาะ
เตรียมเตรียมปาก
ปลาใดที่บ่ปรุง
เออปลาได้ที่ปง
เอารถแบบนั้นรถ
<laughs> ซุปเปอร์ปงไว้อีนี่
ถ่ายถ่ายกิน อ๋อกินได้กินตอนหาได้
กินได้ไหม กินไหมจ๊ะ
กับข้าวอะไรเราจะลืม
เจ้าที่กินบ่เบิดอีกกินทำไมนี่
ตักใส่กินเบิดได้ได้บอกเมื่อได้
กินเบิดเดือน
สิบ้าที่กินบ่
น่ะ เราต้องเอาตักต้นให้หลายเดือนอันพักเอาน้ำให้หน่อย
หลายบ่หลายเต็มโลก
เอากินสู้ยองยอง
ตักหลายๆใบแล้ว
คุณละถ้วย
อืม
เอาเหมือนบ้วงอ่ะ
อืมของกู
อ๋อไม่ใช่ไม่อยากข้าวแม่บอกนะ
อืม
อืมบอลสุด
บวง
มาเด้อเนาะแกงข้าวสวยน้ำกันแกงหน่อไม้ปิ้งไก่ ทั้งสี่
อ่านมัน
แกงหน่อ
มา
กินน้ำ
ไม้หมอใหญ่นึง
มาทุกคนเลย เขางานกันแซ่บๆมาเลย จนเส้นเลยอยากเข้ามา
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้แล้วมากินด้วยกันเด้อ
โอ้ทางไหนก็มีแต่ทางถ่ายเนาะ
อืม
กินข้าวแล้วเราก็จะบุกโตบุกยาง สองร้อย อืม บ้าบ้า
กินก้อนเดือนละ ผู้ตาเก่งไม่พอได้กินเทื่อ จนมันไห่แล้ว
อืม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 
นี่
นี่เป็นขโมยบ่ง
แม่กับลูกตีกันแล้ว ตีกันยอดยอดเก่ง
อ้าว
อืม
นี่น่ะเล็กใกล้ๆนี่นะ
บอก
อืม
อยาก
ไปบ่มีแม่
อืม
แม่ก็นั่งสดปวดอยู่นี่นะ
อืม
เจ้าก็นุ่งอ่ะ
อ่ะ ไม่แห้งและบัดเนี่ย เขาประมาณที่หาคำหน่อยได้แห้งมาแล้ว
อีนั่นแหละมาใส่น้ำก้นหมูละ
อยากกินเส้นเลย อ๋อ มันอิ่มแล้วจ้า
ยังกินน้ำ
เหรอ บอก จะไปอิ่มเหรอ
น้ำกับข้าว
ไปนั่งไปฝน
อืมอืม
ใหญ่จี้จักหน่อยฮะ
หมดไม่หัว
อืม แกงหน่อไม้บ่มีข้าวเบื่อ
ก็เบื่อตายละ
เคยเห็นอยู่บ่ที่เดียว
ของแท้นะ
อืม แซ่บเลย
อีกอย่างบ่วงมันกันง่ายบ่วง
มันยังนอนอยู่
อืม
แม่ขอบ่วงหน่อยแหละ
เดือนละบวงใหญ่บ่เดือนนะ
นี่
คนน้อยบวงใหญ่
แซ่บ
อืม นี่กูมักเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันเหลืองค่ะ
กูมักได้เหลืองๆนี่ อึนี่นะแกงหน่อไม้ใส่มะอึนี่สุดยอดเลยนี่
อันเหลืองอันเหลือง
อืม มะอึหรือว่าฟักทองนะ
จะคิดไปถึงจ้าจะคิดไปถึงอันอยู่ในห้องน้ำแล้ว
กินนะจะปากนะเล็กเลย กินแล้วไม่แห้งก้นอย่างมึงค่ะนะ
อืม
เดี๋ยวแม่หายละ
อืมฝากหลายแมงมาให้นะ กินผมมีแห้งคนอย่าง
แม่ลูกช้ำเดียวนะ
แม่กับลูกสามคนซ้ำกันโลด บ่ได้แนวพอนะสูงๆมันเนาะ <laughs> แนวแม่เบิดแต่ต่ำน้อยๆหมดไปเขาอินเราทำงานเด็กๆเขาเร่งเวียกเลย
ไปพูนวี
เขาบอกให้ย้ายรถไปแล้ว อืม
ขึ้นรถแล้วบะ
พักผ่อนน้อยหนึ่งคนนี้ประมาณชั่วโมง ปลาย เขาเวียกต่อบัดนี้ ที่ย้ายรถไถเขาละ แถวกลางผู้
ขึ้นรถอะไรวะ ขึ้นรถเป็น
อ่ะย้ายรถเข้ามากลางให้เขาแล้วบัดนี้ ขุมมัดพอดีขุมนะ นี่เหลือจากแถวล่ะตัวนี้ขุมมันเนาะ แถวก็บ่หลายดอกแถวหนึ่งประมาณหม่อง เศร้าปลายสามสิบนี่แหละ โอ้ยังหลายแถว หนึ่ง สอง สามสี่ยังหาหกแถวเลยแหละเจ้าผู้ดีเลยกับบัญญางเอามานี่ อย่างร้อยปลาย แกมานี่ อ๋อเนี่ยก็เกือบล่มนะ
มันเก็บปาก
ดินจนลุบ
เก็บตะฟ้า
อ้าวคนเลีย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 นไว้
ไอ้ นี่นี่อ่ะ
นี่
มาเด้อค่ะ
เออ
อาชีพยูทูบเบอร์
บุกตา
บุฐานนั่นนี่
มือแรง ได้กินอาหารสั้นเด็ดดอกมือแรงนี่
พิซซ่ามาผู้ชาย
อืม อาศัยแต่ลูกแต่หลานแล้วคนเห็นเวียกอะ ในย้อนเขานี่แล้ว
เบิ่งผู้ใหญ่นั่งโทรศัพท์
ผู้ ผู้ใหญ่ผู้ นั่งอยู่ห่มหุ่นผู้ใหญ่
เป็นกำลังใจให้ เบิ่งผู้น้อย
ผู้ใหญ่เขาเกี่ยมปุกผู้ใหญ่เด็กน้อยเขาเป็นผู้ใหญ่เบี้ยให้
นี่น่าที่เขาก็มากีด
อืม
มึงก็บักจงฮะ
สู่ใหญ่แล้วก็สู่มากีดบัดนั้นก็ได้
มึงบักจงมันเซียนสามคน
อืม
เสี่ยวกัน
ปักแล้วคนนี้นี่ ปักแล้วไว้ถ่าประมาณมื้ออื่นในวันศีล มื้ออื่นนี่เขาบ่ได้มาเจาะมื้ออื่นนี่เขาพักคนนี้ มีแต่จะปักแล้วป่าไว้นี่เหลือแจผู้น้อยหนึ่งถือว่าแล้วคนนี้ แกนี้น้อยหนึ่งนี่ก็ ยังบ่หลายแล้ว โอ้ถ้าผู้กำลังปลูกอยู่ แต่ยายเบี้ยแล้วไปเลยยังเหลือแต่ปลูก มื้อนี้ประมาณโมงสี่โมงพอดีแล้วตรงนี้พอดีได้กลับบ้านเขาเลย เมื่อกลับบ้านแล้วก็ทางอัน ผู้ทางป้าเพิ่น ทางอาสาวเพิ่นก็จะไปหาเลาะซื้อในอยู่ในกินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่นเริ่มมาแรงนี่จะซื้ออย่างคนนี้อ่ะถ้าเบิ่งนำกัน อ่าเก็บเครื่องเก็บของ
ปูแม่ใส่ปูนั่งก็เออปูแล้วบ่
โอ้ยเมื่อยเมื่อยคนนี้
อ๋อบักเล็บ
ถือว่าปลูกที่อย่างที่แกมาถือว่าแล้วเบิดคนนี้ ยังเหลือแต่ซุ่มพอได้ก้นขุมมันนี่ มีแต่มือ มือค่อย ให้ผู้เขารับจ้างคนขุมเขามาก้นให้อีกแล้วนะ ก้นให้แล้วก็ ปลูกไล่หลังเลยก็ยังมันแล้วเลยมือคนนี้ ก็ยังบ่แล้วก็เก็บงานเล็กๆน้อยๆแหละซุ่มมันบ่จำแจจำหยังคนนี้
ไอ้เครื่องพี่เราจะเสียงนั้น
หลังเก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านมาเลย บุกเป็นบุกเด็กน้อยก็ได้
เอามา
เป็นได้หวานเมื่อยบ่
เมย
อ่านให้ได้จากมาหั่นแหละ บ่ต้องมาเด้อจากมือบ่เฮ็ดเว้นั่นน่ะ
ไปกินพิซซ่าต้อง
มากินพิซซ่ามื้อแรงนี่ มานำสุสิเลี้ยงพิซซอกพิซซ่าสิ้นจุ่มสิ้นดาด
นั่งที่เชื่อไหมทำเอาเลย
ฮะ ไปกลับบ้านเราเดินทางบัดนี้ <laughs> ลูกน้องอ่ะ <laughs> ไป อ้าวมาหอดกับจัดให้เด็กๆเด็กน้อยคน
เสียนะ
อ่า
ไปเอาไว้บ่วงนะ
ยังเหลือแต่สองแม่ลูกครับเพิ่นบ่ได้กินเฝ้าเมื่อเฮือนเนี่ย ก็เลยเอาแนวอื่นให้เพิ่นเมื่อกิน
เขาหลีเกียรไป เฮียนรัก
โอ้ของ
พิซซ่า
พิซซ่า เคยกินบ่โฟน
ของปูนิดหน่อย
น้ำหวานบ่เคยกินเนาะอืม
แทน
นี่พิซซ่าเนาะ บ่เคยกินคือกันได้นี่ก็ได้ แต่เกิดเป็นคนมาบ่ได้กินแต่เทื่อเลย เป็นเป็นอะไรรสชาติ
อะไรอะไร
อันนี้เค้กอันนี้เนาะ
เค้ก
กินทั้งเค้กกินทั้งพิซซ่า
ได้ไหมได้ไหม
รางวัลทำงานดีเด่น
ยัง
ข้างๆไอ้จงมานะ ข้างหัวนะ
อืมออกมาเนี่ย
ไป
เออ
ว้าวคนหมูเลย
เอาไว้อันนั้น
โอเคมาก
ปัดข้าวก่อน
เนี่ยนี่
ฮะ
นี่เนี่ยนี่
เหรียญ
เหรียญกินได้
เหรียญกินได้ป่ะนี่
กินได้
อะไร
จับแกอ้อ
อืม
หนึ่ง
มีเหรียญกินได้พร้อมคนเลย
ห้าหกหกคน
เปียง
อืม
เสียงหน่อยเชียว
ผมเสียหน่อยเนาะอ่ะกิน
เป็นเนาะ อืม ปัดให้มันคู่กันได้
มาคู่กัน
อ้าวเฮาเด้
อืม
ก็หลาย
อาจจะปากจุงเลย
ปัดน้อย
หลายน้อยฉันได้กินหลายคน
นะ จะจงคนอาโบงอันนี้
เออนะก็ได้
บอกอามากันเดียว
ๆน้อยๆนี่ห้าสิบพันพุ่นอ่ะ
อืม
เอา
เด้บวงกระเบ็นมา
ถ้วยมันบ่ครบวะ
อืม
เอา
ครบนี่
อันของมีเกียน
นี่ของจง
อืม
อืม
เล่มันจะรู้เฮา
พอเด้อพอเด้อพอเด้อ
มันไม่จะเป็นของกูเฮา
ใจเย็นใจเย็น
เลนเพิ่นว่าพอ
มันตัวนี้
มาม่าไม่ได้
อ่ะ
ของเฮาเด้
อืม
ของเฮาเด้
อืม
เอาอันนี้เขาจะเอา
เดี๋ยวก่อนนี่เม็ดให้
จะบังไง
ไปมันโทกัน
อืม
กินบนจะเอาไหม
จะคน หนึ่ง สองสามสี่ห้า
อืม
อืม
ไปเดินเนี่ยจ้ะ
แมวได้เดือน บ่ แมวได้สตาบ่กินบ่
บ่กินดอกผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่าบ่กินดอกผู้เฒ่านะเด็กน้อย
นำเขาจะเอาส
อืม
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 น้องจะเอาสองอัน
กินเบิดจังเอาไหม ที่ตาลายก้นท้อง
อืม ไผละเอาหลายผู้ละอันผู้ละอันแล้วบ่คู่กันแล้วเอาหลายเอาสอง
อืม เบิดจังเอาไหมเข้าใจบ่
อืม เด้
อืม
จะไปน้ำเชียน
เบิ่งกูลองดูนี่
ทำกัน
บ่เคยกินจักเทื่อได้นี่ได้
แมว
อืม
แมว
พิซซ่า
มันจะพ่อ
จังเลย
ใหญ่เนี่ย
เบื่อสิ
กินในมือก่อน
อืม
เอาหอยแม่เฮ้ยเอาหอยแม่เนี่ยไป
มาทั้งตัวเดียวแล้ว มา
ครั้งแรกที่กินพิซซ่าเท่านี้ บ่เคยกินจักเทื่อนี่ก็ได้
เอา
จับสองคนไหม
ไอ้ทำก้อนหนึ่งตัวทำก้อน
อืม แป้งธรรมดาเนาะ
เออเป็นธรรมดาที่ลองเบิ้งจ้า
คิดว่ากรอบๆคือเขาบ่แม่นเนาะ
อ๋อ
เอาทำเด้อ
เบิ่งเขาเฮ็ดโฆษณาคือเป็นตาแซ่บแท้
ไอ้ทำไปเด้อของเจ้าเด้อโอเคผู้ดีครบคน
อืม อืม
เอามาไหม
เออบ่กิน
พิซซ่าอันนี้ทำมันหมูแซ่บ
อืม ขอทายคนนะ
เอ้ยเก็บเก็บ
เอาเจียวเด้อ
เถาะเถอะฮะ
มาใส่เองปิดเอง
แจ่วอันนี้บ่
เอออยู่เสโรจำซ่าเอา
หนึ่ง อันนี้เป็น เค้กนี่ลองมาเค้ก อืม ขอทาไป
มันนี่
ของขวัญแกเมื่อยมานี่เนาะ สร้างเค้กมาให้กิน
ของขวัญ
กับพิซซ่า
ทำงานดีเด่น
เอาเค้กกับพิซซ่ามาให้กิน
<laughs> น้องสาวจัดให้
เด็กน้อยแกเมื่อย อ้าวมือพักผ่อนเต็มที่มือนะมือลุยตะลุยไหม
อืม
นี่ เก็บขาไว้คุณพร้อม
สุดยอด ปิดน้ำแน่ปิดน้ำแน่
เด็
แซ่บบ่ฝน อ่าโต้ ถึงใจน้ำฝนแล้วเนี่ย อ่า
กินโชว์หน้ากล้อง
หวานเด้
แซ่บ
แซ่บบ่เคยกินบ่พิซซ่า อ่าน มานี่เคยกินแล้วนี่ เดือนมาซ่าพลมึงน่ะ
ป้า เบิดละ
หมดละเออ
ไม่ใช่ปีศาจสองถาด
ถาดเดียวกับเขาเค้กได้สะ
เอามาสั่งอันนี้สองอัน
อันหนึง มาสายแล้วบ่ทันกินเค้กกันเลย
อันนั้นมาป่ะ อันนั้นมาป่ะยังเห็นหมดแล้ว
ฮะอันนี้ก็ได้ กินสมใจแล้วคนเลย น้องสาวน่ะมาเลี้ยงเด็กๆเด็กน้อยคนนี้เพิ่นไปซอยเวียกมื้อนี้ บ่อยากให้ไปก็อยากไปมีแต่ลูกแต่หลานคนนี้ ไปซอยกันมื้อนี้ก็เลยซื้อ นี่นี่กินมาสู่เพิ่นกินเพิ่นแหละกาเฮ็ด ปลูกยางแล้วเพิ่นแหละจะค่อยว่าน้องสาวว่าสิเลี้ยงสิ้นจุ่มเขาอีกว่า <coughs> อีกมื้อนึงก็แล้วปลูกคนนี้ ฮะมีแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อนขอมเข้าใจเบิดสุขทุกคน รับชมคลิปจนจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่คนนี้สำหรับคลิปนี้บายสบายดี